ไหนนักดำน้ำต้องอย่าก้ม
รับทราบไม่เจอ
หาไม่เจอเหรอ
โม่
เอาขึ้นไปอีก เออ อ่ะ ลองดำดูสิ
เอาเจอเอา เจอ
แล้วต้องทำไงเนี่ย อย่าก้มเยอะ เออ แค่นั้นแหละ หายใจออกไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอก็ต้องไปแจ้งความหายแล้วล่ะ อะไรอ่ะ เอาก็คลายท่อหายใจออกก่อน
ไม่ได้
ไม่ต้องอมตลอดก็ได้ท่อหายใจอ่ะ ตอนนี้มีจมูก
รับทราบ ใส่พวกผมไม่ได้
คุยกับใครเนี่ย เขาคุยมาว่าอะไรหรอ
เพราะฉันพูดว่าใส่พวกผมไม่ได้
ควบคุมอะไรไม่ได้อะ
เราไม่เจอค่ะ
เหรอ หนาวแล้วเหรอ ขึ้นไหม เล่นมานานยังครับเนี่ย
รับทราบแต่ว่าเจอ
รับคือ Roger that
ไม่เห็นเลย
Sir yes sir อ๋อไม่รู้ I don't know
ไม่ใช่
อุ้ยมีปีเตอร์ด้วย
เจอ
นี่ปีเตอร์ ปีเตอร์ขึ้น
เจอ
ไม่ใช่ ปีเตอร์คือแมลงสาบตัวน้อยๆ
เจอ
นี่อยู่บนหัวนี่เห็นแล้ว
มันเข้ามาแล้วทำไมอ่ะ
หนีไป เร็ว หนีไป ไม่ บอกปีเตอร์เนี่ยหนีไป
เอาถ้าเอาไป
อีน่ากลัวมันเหรอ กลัวมันทำไม
ถ้ากลัวไปแล้วค่ะ
โอ้ย คนจีนเขาจับกินเลยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าโลกเรา ไม่มีโปรตีนเราต้องกินแมลงนะ
ทำไม
I'm sorry
ไม่ได้สา
หายไปแล้ว
เอาครับดำน้ำไปนะสิ
หวังว่ามันจะไม่เป็นอะไร
เอาดำน้ำไปนะสิ
ไม่เอาวันอื่นก็ดำ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ได้ไม่ได้ มันใช่อย่างนั้นเหรอ ทำอย่างนั้นมันก็อย่ากินนะ อย่ากินเข้าไปนะ
เล่นน้ำไปนะสิ
ไม่เอาวันอื่นค่อยเล่น
ไม่เอาถ้าเอาใช้ดีด้วย
ไม่เอาครับ เดี๋ยววันอื่นวันอื่น
เอาฟรีฟรี
ฟรีอะไร
อันฟรีอะ
ฟรีอะไรอ้อมาให้
พ่อครับเอาไปคืนมันไม่ใช้แล้ว
ครับ มัน
เอาดำมันกับอีนาสิ
วันอื่นค่อยดำวันนี้ไม่ดำครับ ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมใจ
ไม่เอาเจ็บตัวสิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอโน
ไม่เอา เอาก็เปลี่ยนชุดสิ
หนาวหนาวแล้วใช่ไหม ไม่เอาไว้วันอื่นค่อยทำ
ได้เอาจะหาไม่เจอเอาดิบไอ้
ปุ้ง ลอยไปในนั้นแหละ อีน่าหาอะไรอ้อไม่รู้ มัน
คือเลโก้ของไอ้น้ำนะมัน
แล้วอีน่าเอาลงมาด้วยเหรอ
อารมณ์ที่อยากให้อ้อยหยิบให้ มันอยู่ใต้น้ำมันก็หาไม่เจอ
อ๋อว่าตอนมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วเปล่า
แล้วมันมี
อีน่าก็ลองถามแล้วเอาไปถามให้ไหมถามป้ากับมี
ไม่ใช่บางทีก็ไม่รู้จัก คนเล่นอยู่คนเดียว
ใช่เล่นอยู่คนเดียวแต่ว่าอินเป็นคนถือลงมาเหรอ อ๋อว่าป้าหรือมีต้องถือมาให้นะ
ไอ้นั่นก็ถือเองมันก็หยุด
หรือไม่อาจเขาจะอาจจะเอาไปเก็บแล้วก็ได้
หล่นอยู่ในน้ำอะ อะไรนะ
ป้ากับมีอาจจะเอาไปเก็บแล้วก็ได้
เอาถือเปล่า
อ๋อถือแต่ท่อหายใจของนักประดาน้ำ
ไม่เจอ
นี่จริงๆแล้ว snorkel เนี่ยไอ้เนี่ยเสียบข้างหูไว้นั่นแหละไม่ต้องถอดออกมาหรอก
ไม่เอา จีอ้อนหาไม่เจอ
งั้นอันนี้ต้องทิ้งแล้วนะไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่เอาของเล่น เอาหายไปหาไม่เจอ
อ้อก็ไม่เจอหรอก